สวัสดีครับผมยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม และวันนี้ก็แปลกตากันไปนะครับผมเพราะทุกทีผมอยู่ในรถแต่รอบนี้นะครับผมอยู่ในห้องนี่ <laughs> ปกติอยู่ในรถแคบๆนะวันนี้ผมจะมาทำ วิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับผมของรถ Honda นะครับผมพวงกุญแจ แบบรีโมทนะของรุ่นรถ Honda นี่พอดีพี่สาวผมแบตเขาหมดนะก็เลยให้ผมมาทำการเปลี่ยนถ่านก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูเลยดีกว่าว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ครับผมก็จะมีถ่าน ก็จะมีกุญแจนะครับผม1อันที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะมาทำการเปลี่ยนขาดอีกไม่ได้เหมือนกันครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือถ่านนี่ถ่านจากของผมอันเดิมนึกออกจำได้ไหมครับเพราะผมทำไว้อันนี้ก็ใช้ไปแล้ว1ก้อนเหลืออีก4ก้อนถ่านเหลือเบอร์เดียวกันก็เลยมาเปลี่ยนให้เขา นะแล้วก็ ไขควงปากแบนหรือเป็นอะไรที่แบนๆก็ได้ครับไม่ต้องใช้ไขควงก็ได้นะแล้วเรามาดูกับวิธีการเปลี่ยนถ่านกันเลยดีกว่าว่ามันจะงัดแงะอะไรยังไงไปครับ นะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องถอดซิลิโคนเขาออกมาก่อน ในกุญแจนะ ฮึบฮึบเอ้ย แน่นเนาะ โอเคซิลิโคนออกมาได้แล้วนะครับผมต่อไปก็เอาดอกกุญแจเขาออกมา แบบนี้ครับเลื่อนสลักตรงนี้ข้างหลังแล้วก็ดึงออกมาเลยครับผม พอดึงกุญแจออกมาแล้วเสียบกลับไปนิดเดียวนะครับผมนิดเดียว แล้วก็บิด นี่ พอบิดแล้วมันจะอ้าแบบนี้ ครับผมต่อไปก็ใช้มือดันได้เลย ปึ๊บนี่ออกมาแล้วครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมนี่เห็นไหม ก็จะถอดออกมาแล้วแบบนี้ นี่เห็นเบอร์คุณเห็น เบอร์ถ่านไหมครับผม CR 2032นะครับก็จะเบอร์เดียวกันกับรถ Mitsubishi เรา พอเสร็จแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนหรืออะไรแบนๆก็ได้ครับผม จิ้มเข้าไป ตรงเนี้ยครับตรงฐานตรงข้างล่างเนี่ย งัดฐานครับ ปึ๊บเอาละหลุดออกมาแล้ววิธีการจับฐานนะครับผมรอบที่แล้วผมไม่ได้อธิบายแล้วไม่รู้ผมจับผิดหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้สังเกตนะอันนี้ถ่านมันหมดแล้วนะผมปกติแล้ว เขาจะไม่ให้จับถ่านแบบนี้นะ เขาจะให้จับถ่านแบบขอบๆแบบเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่า มือคนเราอ่ะ ร่างกายคนเราเขามีประจุไฟฟ้าอยู่ นะ ก็ให้เราจับแบบนี้ เพื่อไม่ให้สัมผัสกับหน้าขั้วบวกขั้วลบนะครับโอเคต่อไปแล้วก็ถ่านใหม่มาเลย ตะกี้ผมก็ลืมกดให้ดูนะ กดเทสให้ดูนะว่าถ่านหมดจริงหรือเปล่า อันนี้รถไม่อยู่ครับ เราก็กดได้แต่ว่าดูไฟมันว่าไฟมันกระพริบ ติดหรือเปล่า โอเค แกะถ่านมาแล้วครับผม อันนี้ก็เบอร์เดียวกัน CR 2032 แต่อันนี้ก็จะเป็นก้อนที่ถูกหน่อย นะครับ ก็ เสร็จแล้ว เสียบเข้าแล้วก็กดลงเลยครับผมนะกดตรงขอบมันนะฮะ นี่ เท่านี้ครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ยาก ใช่ไหมไวด้วยแป๊บเดียว ส่วนวิธีการประกอบกลับนะ ก็ประกบกันให้แนบสนิทก่อน เสร็จแล้ว ให้ชัวร์ก่อนนะ โอเค คิดว่าตรงแล้วก็กดบีบเลยครับ อ๋อย ตรงหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผม นี่เท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ประกอบกุญแจกับ เฮ้ย มันตรง นี่ เสียบซิลิโคนเลย นี่ครับผม เรียบร้อย ลอง อ้าว ใส่ซิลิโคนไปละ ลืมลองกดดูว่ามันมีไฟหรือเปล่า มันน่าจะมีไฟเหมือนของเรา นี่ไง ไฟมาแล้ว แล้วผมถ่านมันหมด ผมลืมกดให้ดู แต่มันหมดจริงๆครับ กดแล้วไม่มีไฟเลย ที่ผมลองเทสดู นี่ครับผม เรียบร้อย เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมวิธีการเปลี่ยนถ่าน ของเจ้าตัวกุญแจของ Honda นะผมไม่ยากเหมือนกันครับ ของเราก็ไม่ยาก Mitsubishi นะ อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน ครับผม ก็ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ขอให้ทุกท่านขับขี่รถปลอดภัยนะครับผม สนุกกับการขับขี่อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ อย่าประมาทในการขับรถ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ <laughs> นิ้วหายมือโอ้แคบไปกันไปนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในคลิปต่อไปครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ